เกมปริศนาคำทาย อะไรเอ่ย หมวดทายชื่อผลไม้ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือ เป็นหวี เฉลย กล้วยนั่นเองค่ะ บานาน่า อะไรเอ่ย สีเขียวกลมๆ ข้างในน่าชม สีแดงสดใส มีเม็ดสีดำๆ เล็กๆ เมื่อเด็กๆกินแล้ว ชื่นใจ เฉลย แตงโม watermelon อะไรเอ่ย ผลกลมมีหนาม สุกห่ามเนื้อเหลือง มีขายทั่วเมือง กลิ่นหอมน่ากิน เฉลย ทุเรียน ดูเรียน อะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกลูกว่าทลาย ผลอ่อนกินได้ ผลแก่คั้นกะทิ เฉลย มะพร้าว โคโคนัท อะไรเอ่ย ผลรูปยาว เปลือกบางสีเขียว ผลสุกเต็มที่ ผิวสีส้มแดง ผลแก่ใช้ทำส้มตำ เฉลย มะละกอ พาพายา อะไรเอ่ย ผลแก่มีเปลือกสีม่วง มีกลีบเลี้ยงสี่กลีบ ติดอยู่ที่ผล รสชาติหวานอร่อย ราชินีผลไม้ เฉลย มังคุด แมงโกทีนส์ อะไรเอ่ย มีตารอบตัว มีหัวตาลาย เหลืองอ๋อยโดนใจ เนื้อในน่ามอง เฉลย สับปะรด พายแอปเปิล